สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะเนาะกับพามาหาหอยค่ะทุกคนจ๋า รอบนั้นหาไปแล้วอุ้ยอร่อยค่ะ ได้ไปหม้อหนึ่งเนาะค่ะเนาะเอาไปต้มกินจิ้มน้ำพริกแซ่บหลายค่ะ วันนี้มาหาอีกค่ะทุกคนจ๋าน้ำก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไรวันนี้เนาะค่ะเนาะตอนบ่าย 2มันจะลด
เฮ้ยแม่ช่าง Ning in Norway.
โอเค มากับลิงหน่อยเหมือนเดิมค่ะนี่ถือถุงขนมกำลังวิ่งหาเน็ตฟรีอยู่จ้ะ ก็จะหาตามไอ้ก้อนหินคือเก่านั่นแหละค่ะทุกคนเดี๋ยวนิงจะตั้งกล้องเรานิงก็จะหาให้ดูด้วยค่ะเด้อมาหาหอยด้วยกันค่ะทุกคน ค่ะทุกคนกระป๋องใส่หอยเรานะคะกระป๋องของเลนสเน็ก นี่ทุกคนนี่หอย อันนี้ตัวน้อยหน่อยตัวน้อยไม่เอาดอกจ้ะไว้ใหญ่นี่นี่นี่กับทั้งนี้จะมี โอ้ยหลายค่ะค่ะนี่นี่นี่ใต้นี่ใต้หินนี่ นิงดูแอปนะคะนิงดูแอปว่ามันกินได้ถึงวันที่11พฤศจิ11มิถุนา ช่วงนี้เรากินได้อยู่ค่ะ นี่ นี่หลายหลายพี่น้องนี่ตามหินนี่ เลือกหาเอาตัวใหญ่ๆค่ะ อันนี้ยังว่าน้อยอยู่ดิ อุ้ยตัวนี้ยังใหญ่เลยทุกคน อุ้ยตัวนี้ใหญ่ คือมันก้อหินมาสเนกกับมานั่งเฝ้ากินขนม เจอเน็ตฟรีต้องอยู่บนก้อนหินค่ะ <laughs> หามลงก้อนหินแล้วเน็ตหาย อุ้ยพี่น้อง มาเด้อจ้ะเด้อมาหาหอยน้ำกันเด้อจ้ะ เออนั่นหายแก่นี่เอ้ยเดี๋ยวมันก็มาลูกเดี๋ยวมันก็มา อุ้ยอย่างหลายเลย ก้อนนี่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  อุ้ยนี่อันนี้มีตัวน้อยอยู่ คำหาเอาจากคำเอา หลายอยู่ค่ะแต่ว่ามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ นี่ค่ะทุกคน <laughs> กอดหิน มันมีแต่ตัวน้อยๆอยู่มันไม่ค่อยมีตัวใหญ่เท่าไหร่ต้องเลือกหาไอ้ตัวใหญ่ๆ แดดเริ่มออกแล้วแดดเริ่มออก ดูนี่เปลือกมัน <laughs> นี่พี่น้อง อุ้ยตัวใหญ่อะนี่
โอ้ยนะ อินเตอร์เน็ตไก่ละ
อยู่บนสูงดิ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
หาหอยทำไมมีหอยเลย
นี่ทุกคนเห็นไหมในน้ำ อุ้ยตัวใหญ่เลยในน้ำอุ้ย อุ้ยอุ้ยสีอ่อน
ไหน
นี่
อู้
นี่นี่นี่ที่จะดูจะดีเลย
ไหน
<laughs> ที่จะดูจะดีเลยค่ะทุกคนในน้ำนี่ นี่อีกสองตัว
ไหนไม่เห็นสิ
นี่อีกตัว อู้หลายนี่หลาย
เฮ้ย อีกตัวหนึ่งตรงนี้ไอ้ตัวนั่นเหรอ
เออนี่อีกตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวเห็น ไอ้ตัวนั่นเหรอ
นี่ตัวนี้ใหญ่
เออเออ
ตัวนี้ยังน้อยอยู่
ไหน
ไหนนี่
เออตัวนี้นี่ อันนี้หน่อย
น้อยก็ไม่ต้องเอามัน นี่ก็ก้อนหินอยู่เด้พี่น้อง
นี่ หน่อยป้ามา
ไม่ได้ใส่รองเท้าแตะมาเนาะ เนาะเด็กเนาะ
อืม
จะได้ไม่เปียกน้ำ
อุ้ยแม่อันนี้เอาปะล่ะ
เออมาทำ ใครจะกินหอยก็มาเอาเด้อจ้ะเด้อ หลายคักหลายนี่นั่นเองเนาะ นี่ตัวหนึ่ง
น้องมันจะไม่เก็บ แม่มันอาจจะอยู่ใต้หินได้นะ
ใต้หินใต้หินใต้หิน ใต้หินใต้ดินมีหอยนี่พี่น้อง ตัวนี้ยังใหญ่ ก็ไม่ใหญ่เท่าไรหรอก ไม่ใหญ่เท่าไรหรอกแต่อยู่ลึกขึ้นหอยเอ้ย <laughs>
ดูดิ
มันก็ไปหมุนอยู่ในลึกๆเลยพี่น้องมันฉลาดวะ มันกลัวคนกินมัน ไหนมีอีกไหมนี่
โอ้
นี่พี่น้อง
แม่
ฮะ
เจอ
นู่นนี่หนูกัน
แม่ แม่หนิงมาดูดิ แม่หนิงไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตัวนี้มันอยู่บนหินน่ะ
เดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อน มันกระปุดอยู่อย่างนี้เด้พี่น้อง
ดูนี่แม่ในตัวเจอตัวเนี่ย
ไอ้ตัวใหญ่พี่น้อง
นี่ มันอยู่แค่ตรงเนี้ย
ดูอะ
นี่
เดี๋ยวค่อยไปล้าง ดีๆ หอยเน่าหรือเปล่าอันนี้มันคือหอยเน่า โอ้ยหอยน้อย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย มันมาอะไรไงวะเนี่ย
นี่ก็แม่น
นะอ่ะ นะ
หอยอะไรพี่น้องเนี่ยยังไม่ตายเลยเป็นเลยค่ะ นี่หอย
ใช่
เหมือนหอยลายอ่ะ
โอ้
เหมือนหอยลายค่ะทุกคน เห็นตัวเดียวด้วย นี่นี่อยู่ใต้หินนี่พี่น้อง เห็นไหมหมุนเข้าไปนี่ นี่ นี่ทุกคน โอ้ย หลายจะหลาย ใส่กระป๋องละ อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่นี่ โอ้ยตัวใหญ่พี่น้อง โอ้ย พี่น้องตัวใหญ่ โอ้ยหอยใหญ่หอยใหญ่หอยใหญ่มันต้องอยู่ในนี่ โอ้ยหลายตัวจังมุมนี่ มันเกาะกัน หอยใหญ่ หมดยัง หมดแล้ว เหลือตัวน้อย <laughs> มันอยู่ใต้หินค่ะ หมุนเข้าไปพี่น้องตาดีๆ ตัวน้อยก็ไม่เอานะคะเนาะเลือกหาแต่ตัวใหญ่ๆ
แม่ตรงนี้ก็มีนะ
มีไหมตัวนี้ไหนดูดู อู้นั่นไงตัวนี้นี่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 แม่พี่น้อง เอาเก็บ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 นี่ตัวนี้
ไหน
<laughs> นี่อีกตัวหนึ่งนี่ อุ้ยนี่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 ทุกคนทุกคน นี่จ้ะนี่จ้ะ โอ้ย นี่เห็นไหมนี่ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ หลายตัวอยู่ได้ไหมนี่ มันตัวน้อยกัน
มีไม่มีนี่ แล้วแม่ได้เห็นอันหนึ่งนะ ดูเนี่ยไอ้ตรงนี้มันขึ้นมาเหอะ
นี่ตัวใหญ่ตัวนี้นี่ โอ้เน่า เน่า
แม่ไอ้นั่นนะไอ้ตรงนู้นอ่ะมันมีหัวแหลมๆออกมา
หอยเน่า เออเออ เออ มาหาหอยด้วยกันเด้อพี่น้องนี่ตัวหนึ่งตัวนี้
ทองจะทองอีกแล้ว
เอ้ยก้อหินเว้ยหอยก้อหิน หอยมันเกาะหิน นี่มันอยู่ในหอย
ไอ้ตรงนั้นนี่
อู้ตัวใหญ่ ตัวยังใหญ่ มันเอาออกยากค่ะทุกคนจ๋า มันอาจจะยกหินออกได้เนาะ ตัวอย่างใหญ่เว้ยเฮ้ยถือตรงนี้
นี่ยกหิน
ตัวอย่างใหญ่ตัวนี้นี่ ทำยังไงจะเอาได้ตรงนี้ อุ้ยได้แล้วได้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว เอาเนี่ยอย่าเปิดเพลง มันจะติดเหลือง
มา ตีลิขสิทธิ์
มันจะออกก็ไม่ออกเว้ย เออได้แล้วนี่ทุกคน
เล็กจังอ่ะ
โอ้ย เลขอะไรอุ้ยตายนี่อย่างเยอะเลยเด้อพี่น้อง
มีใครเห็นจ้า
อยู่ในหิน
พ่อเด็กอ่ะ กินลำไย
มันรุดหรอมันเอาออก
กินลำไย โอ้ยแม่เดี๋ยวนี้ช่วยหา ช่วยป้ามา
อืม
โอเค ทำไมไม่มาตรงเนี้ยโคตรเยอะเนี่ย
ได้สองตัว
แม่ ไอ้ตัวนี้ล่ะ ตัวละ ไอ้ตัวละล่ะ
ตัวใหญ่ๆ เอาตัวใหญ่ๆมาเลย
โอเค ได้สล็อตเล็กโคตรง่าย สบายบือ สบายบือสื่อบูบอ
สบายบือสบายหมูโอ้ยตัวหน่อย
เอ้ามันมาจากไหนเลย
โอ้ยนี่ทุกคนเห็นบ่ หอยของเรา
ถ้าไม่หอยของ